สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าจ้า มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ออกไปซื้อของขวัญมาแล้วเนาะจ้ะเนาะก่อนวันคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ อีกจักหน่อยก็สิปิดเมืองแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใดล่ะเอมมี่ก็ได้จัด ต้นไม้ต้นคริสต์มาสเนาะก็พามาเบิ่งต้นคริสต์มาสค่ะเดี๋ยวสิหาว่าสาวเอมมี่ว่าได้จัดนำเขาบ่ จัดอยู่จ้ะ ต้นนี้เป็นต้นไม้ปลอมเนาะค่ะเนาะซื้อมาหลายปีค่ะแล้วก็ ตกแต่งตามภาษาของเอมมี่นี่ล่ะค่ะบ่ได้ตกแต่งหยังหลายดอกเนาะกะ เฮากะสองสัญชาติเนาะทั้งไทยทั้งอิตาลีเนาะกะเฮ็ดนำเขาเนาะค่ะบ้านเมืองเขาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนำจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ต้นไม้ของเอมมี่ <laughs> ใบบ่แห้งจักเทื่อเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเนาะคลิปสั้นๆจ้ะ นี่ล่ะค่ะไปซื้อของขวัญมาแล้วเนาะค่ะ ก็มีอยู่จักคนล่ะในบ้านนี่ก็มีของ เขาเอิ้นว่าอีหยังพี่ชายของอันแฟนเนาะค่ะก็เป็นลุงเนาะค่ะลุงกับป้าจ้ะ ของลุงกับป้าเนาะกล่องนี้เป็นของผู้ใดเนาะจำชื่อบ่ได้เด้อ จักของผู้ใดเขียนชื่อไว้อยู่ดอกจ้ะมีลุงมีป้าแล้วก็มีของน้องสาวเนาะค่ะของพ่อปู่ของแม่ย่าจ้ะนี่ล่ะค่ะ 4-5 คนเนาะอันนี้เป็นของลุงนะคะเด้อ ชื่อว่าจังซี่ล่ะค่ะ เนาะบ่อยากเอ่ยชื่อเขา <laughs> อันนี้ของผู้ใดเนาะกล่องนี้จักซื้ออีหยังแน่ เดี๋ยวกาสิบ่ขอเปิดเผยเด้อค่ะว่าซื้ออีหยังก็ไปเซอร์ไพรส์เขาเนาะค่ะเนาะแล้วก็เขาเจ้าก็สิเฮ็ด ของขวัญมาให้เฮาอยู่ดอกแต่ว่าจักสิได้หยังก็เอามาแกะกันเนาะวันที่25นี่แต่ว่าบ่แน่ค่ะจักสิจัดมื้อใดก่อนเนาะของ บ้านเอมมี่เพราะว่า ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานอยู่นอกเมืองเนาะค่ะเนาะก็อาจจะนัดกันมา กินเลี้ยงสังสรรค์กันก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ จังค่อยว่ากันว่ามื้อใดเนาะเดี๋ยวก็ได้ถามพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็โทรถามพวกลุงพวกป้าพวกอีหยังเนาะค่ะเนาะ จังซี่ล่ะค่ะมื้อนี้เอมี่ก็พามาเบิ่งนะคะเด้อต้นคริสต์มาส <laughs> บ่ได้ตกแต่งหรูคือเขาดอกค่ะบ้านเอมี่ก็หลังน้อยๆเนาะอยู่กันสองคนก็ส่ำนี้ล่ะค่ะแต่ละปีก็ใส่ต้นไม้ต้นนี้ล่ะอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์พวกลูกบอลอันประดับประเดิบเนาะเปลี่ยนสีแดงเป็นสีทองสีขาวก็จังว่าไปแต่ละปีก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะให้มัน รู้สึกสดชื่นภายในบ้านจักหน่อยค่ะเอมี่ก็ได้บ่ได้มีหยังหลายเด้อจ้ะเด้อของขวัญก็เป็นของเล็กๆน้อยๆบ่ได้ของราคาแพงจ้ะ ก็ซื้อเพราะว่าได้มาเปิดได้มาอันนั้นกันเนาะค่ะเนาะแลกเปลี่ยนกันกับคือของขวัญบ้านเฮาได้จับฉลากเนาะก็ดีใจเนาะลุ้นว่าสิได้อีหยังมันก็เป็นความรู้สึกแบบคือเด็กน้อยเนาะได้เปิดของขวัญมันก็ความรู้สึกเดียวกันว่ามีอีหยังแน่อยู่ข้างในเนาะจ้ะเนาะ อ่ะเอมี่ก็สิบ่บอกเด้อว่าซื้ออีหยัง <laughs> เก็บเป็นความลับเนาะค่ะแล้วก็อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเปิดให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าก็สิให้เขาเจ้าเนาะเขาเจ้าบ่มักออกกล้องเด้อจ้ะเด้อก็สิมีเอมมี่ก็ได้ถ่ายตอนนี้ละจ้ะเป็นที่ระลึกเนาะค่ะเนาะปีนี้กับปี2020เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะจังใดกะอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เอมมี่เด้อจ้ะเด้อ นี่ละค่ะของขวัญปีหน้าจักสิได้เฮ็ดจักมีเนาะค่ะเนาะซ่อมเบิ่งค่ะสถานการณ์มันเป็นจังใดเนาะจังว่ากันใหม่จ้ะ บ้านแม่ย่าก็อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะเพราะว่าไอ้เพิ่นก็คือว่าแหละเพิ่นอยากเป็นส่วนตัวเนาะ <laughs> แต่ว่ามื้อใดเอมมี่ได้แอบถ่ายเอมมี่ก็สิถ่ายเด้อค่ะเด้อถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกันค่ะนี่นะคะ เนาะขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจเอมมี่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายก็อยากอวยพรให้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะก็สิลงก่อนวันคริสต์มาสเนาะให้เพื่อนๆได้มาเบิ่งมาเห็นนำกันเนาะจ้ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะสุขสมหวัง ในสิ่งที่ต้องการเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเด้อจ้ะเด้อสำหรับผู้ใดที่มาชมคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอมมี่ในเด้อจ้ะเด้อช่องน้อยๆค่ะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะจ้ะ สำหรับมื้อนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อสุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะทุกคนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ